สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราไปขายเสื้อผ้าเด็กนะคะ วันนี้ใกล้วันกลับบ้านแล้วนะคะ เป็นวันเสาร์ มีนัดขายเสื้อผ้าเด็กที่โรงเรียนนะคะ เรามาดูนะคะว่าคึกคักขนาดไหนนะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าเด็กและคนท้องนะคะ นี่ข้างบนนี้ก็เป็นอาหารเช้านะ พวกเราก็มานั่งรอเนาะ กินอาหารเช้ากันที่นี่เลยนะคะ ก็จะมีขนมปัง มีเค้ก แล้วก็กาแฟชานะคะ ตรงนี้เด็กนักเรียนมาขายกันนะคะ ข้างบนนี้ ทุกอย่างที่ขายนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเด็กนะคะ ทั้งของเล่นนะคะ ตุ๊กตา รองเท้า เสื้อผ้า เด็กเล็กเด็กอ่อน แล้วก็ชุดคนท้องด้วยนะคะ หนังสือก็มีทุกอย่างเลยค่ะ กลับมาจากขายเสื้อผ้าเราก็ขึ้นมาชั้น2นะคะ ที่บ้านน้อง เรามาดูวิวสวยๆกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้กลับบ้าน พรุ่งนี้กลับแล้วนะคะ วันอาทิตย์กลับนะคะ ดูมุมฝั่งโน้นเขาสวยมากค่ะ เป็นคอนโดนะคะ ฝั่งโน้นสวย แต่ฝั่งนี้เป็นหมู่บ้านนะคะ ก็อาจจะมีมั่งที่เป็นคอนโดเนาะ ตรงที่เราไปขายของเมื่อกี้นะคะ ข้างล่างตรงนี้ เอาชมไปเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับวิวของ Switzerland นะคะ มองไปตรงไหนรอบตัวเรานะคะ สวยหมดทุกที่เลยนะคะ สามารถทำคอนเทนต์ได้ทุกที่ทุกแห่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนเนาะ ถึงอย่างไรก็ยังชอบนะคะ Switzerland เป็นเมืองที่ชอบเนาะ ฝันตั้งนานอยากมาเที่ยวนะคะ ในที่สุดก็ได้มา และน้องๆเขาก็ต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ พาเที่ยว ทุกที่เลยนะคะ ตรงนี้เป็นบ้านข้างเคียงนะคะ เพื่อนบ้านของเขาก็จะสูงกว่าระดับหนึ่งนะคะ ไปเป็นสเต็ปสเต็ปเนาะ เพราะว่าเราก็สูงจากฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้เขาก็สูงจากเรานะคะ เพราะว่าบ้านทุกหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อยู่บนเขาเนาะ ชมวิวสวยๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้านะคะ ก็ จะอัปเดตวันที่เรากลับบ้านอีกทีหนึ่งนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ